สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับทุกท่านมาอยู่ที่บ้านไร่กาแฟนะครับบ้านไร่ ไทยแท้ๆนะครับหรือว่าบ้านไร่กาแฟนะครับ อยู่ จังหวัดสระบุรีนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวน่าจะนะครับ ตระกูลผู้ก่อสร้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่ครับก็จะมีของโบราณโบราณอันนี้ เป็นกระติกน้ำทองเหลืองนะครับกระติกน้ำทองเหลือง สมัยเก่าแก่มากเลย นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น ใช้สำหรับ บดยาหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นะฮะ นี่ครับ บ้านไร่กาแฟ แล้วมีตะเกียงด้วยนะครับจุดไว้ตลอดเวลามั้งเนี่ยมีสมุดให้เยี่ยมชมด้วย นะครับเขาเรียกว่าไฟตลอดกาลนะครับไฟ นะครับคือไฟที่ตั้งอยู่ใน บ้านก้าวแรกนะครับมีความหมายทดแทนความมั่นคงความเข้าใจและก็ จะไม่ให้ดับจากการจุดครั้งแรกโดยการบริหารจัดการ หากไฟดับให้จุดขึ้นใหม่และบันทึก ไว้ด้วยนะครับว่าถึงปัญหาของการดับของไฟนั้น นะครับ เมื่อจุด นะครับจุดเมื่อ วันที่ 26 กันยายน 2548 ขณะก่อนย้ายบ้านหลังแรกนะครับที่ปั๊มปตท.คลอง 7นะครับ จุดไว้2ดวงนะครับ เพื่อป้องกันการดับจาก การจุดครั้งแรกหากไฟดับก็ถือว่า จุดใหม่ได้นะครับเพื่อแสดงถึงปรัชญาที่ว่าไม่มีอะไร แต่ไม่ซึม กระเทือภาษาอะไรแปลก นี่ครับ พาเดินเข้าชม นี่ครับสภาพบรรยากาศทั่วไป
14:17 วันนี้ยังคง ไม่คึกคักนะครับ ไม่พอ ไม่เหงา ต้องขอบคุณท่านที่มาในวันสำคัญ ของ บ้านเมืองเรา เดินมาเที่ยวหวังว่าพรุ่งนี้คงจะผลักดันกันมาได้อีก เพื่อให้ที่ตลาดไทยได้คึกคักขึ้นมา
ก็จะมี เสียงนะครับประกาศจาก
อยู่มาได้
เจ้าของตลาดนะครับประกาศเชิญชวนแขกนะครับนักท่องเที่ยวลูกค้านะฮะ
15 ตาราง
อันนี้เป็นกล้องส่องทางไกลนะครับ ส่วนทางนี้เป็นกล้องถ่ายรูป
เดินให้ทั่วกาแฟร้านแรกอยู่ด้านบน
กล้องถ่ายรูป
ร้านแรกของ ประเทศไทยนะครับ
นี่มาส่วนกล้องถ่ายรูป
ไปสอบหาประวัติกันดู21 ปี 4 เดือน 14 วัน
กล้องถ่ายรูปเหมือนกันครับ
หรือบางทีกาแฟคั่วสดๆงาน นี้เทลงมาพริกสดๆเลยครับ
เขาบอกที่นี่มีร้านกาแฟร้านแรกขอ
บ้านเราบ้านไทย บ้านของสมุนไพร
งประเทศนะฮะที่อยู่ที่นี่
บ้านเราโบราณอาศัยอยู่ได้จริงๆได้ดูนี่ครับไข่หอยทอด
นะครับ ใครที่เป็น คอนักดื่มนะครับชอบดื่มกาแฟนะครับก็สามารถที่จะมา
เฉาก๊วยขนม
เยี่ยมชมนะครับมาอุดหนุนได้นะฮะที่
ต่างๆนานา
บ้านไร่กาแฟนะครับ
สิ่งผลิตไหมพรม บางโรงเรียน
พาชมสักเล็กน้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปใน
ดีเมื่อมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นร้านแบ
ตลาดข้างในนะครับเพื่อที่จะได้อุดหนุนกาแฟกัน อันนี้เป็น
กาแฟ แบรนด์สมุนไพร
คล้ายๆกับ
เป็นโย
เครื่องฉายภาพยนตร์นะฮะสมัยเก่านะครับแบบฟิล์มนะเห็นไหมเนี่ย
ที่
นะครับโอ้โหเครื่องใหญ่มากเลยถ้าเปรียบเทียบกับทุกวันนี้นะฮะ
สเต็กโบราณของโกโดล่างนะครับของโกโดล่างอร่อยครับเชิญนะครับ
อันนี้เป็นบาร์เหล้า นะครับ
เต้าถึงร้อนเย็นกาแฟพริกกาแฟพริกเต้าถึง อะไรก็ได้
อันนี้เป็นโทรโข่งหนองแซงแหล่ง เทวดาเอาลอง test ดิ
ค่ะ
เอาลองพูดมาดิมันจะดัง
ว้าว อัธพรขี้เหร่
เอา ไปนำพาชมหน่อย เดี๋ยวเราไปนี่กันไปหาของกินกันค่อยๆมาตรงนี้
นะคะ
โอ้เครื่องดนตรีเนี่ย ไปไหม มาดูเครื่องดนตรีกันแต่ก็ไม่รู้หรอกว่า อะไร ซึงหรือเปล่าเขาเรียกอะไร
จะรู้ไหมเนี่ย รู้จักแต่ตัวนี้ตัวนี้ กีตาร์
กีตาร์ สล้อซอซึง ตะโพนตะภาพ อันนี้น่าจะ พังมาแล้ว พินก็ไม่ใช่นะมันมีสี่สายอันนี้อะไรขิมด้วยนะ
ต้นตะเคียน
มันเป็นเครื่องดนตรีโบราณ
ค่ะ
ทำฟันไหม
ฮะ
หมอฟันนะ
หมอยังไม่นัด
เหมือน <laughs> น่ากลัวว่ะ
แล้วพี่มีเก็บเอาไว้ฟัง เอ๊ะเรามาเล่นกัน เราเหมือนเป็น อันนี้เป็นเครื่องแต่งกาย
อันนี้จะเป็นร้านวรรณาบูติก
เรนูยุบไปแล้ว
อันนี้จะเป็นปืนสงครามโลก
เธอตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำมาเขาตั้ง
มีร้านตัดเพลงอันนี้เป็นตู้เพลงนะครับ ตู้เพลงสมัยเก่า อันนี้เป็นอะไรก็กล้องใช้ได้ปะเนี่ย
ฟรีให้มันก่อน
กินร้อน
แล้วเนี่ย ไปเธอจะไปเรียน
ตกใจหมด
ฮะ ตัดผมแล้วมาเนี่ย
ฮะ
ตัดผม โอ้ก็จะตัดให้ผู้หญิง
พระจากกลุ่ม หนองควายโซ ส่วนนี้เป็น ร้านทอง อันเนี้ย ที่สูบลม
เธอสนใจอันนี้มากกว่า
เกิดทันอยู่ แต่หนังมันไม่ย่นแล้วว่ะ
อันนี้เจ๊อะไรนะที่อยู่ในละครโรงกรรมร้านทอง
เจ๊เฉยๆไม่เจ๊เฉย
เอาสร้อยมาดูหน่อยสิเจ๊โหทองคำ ซอสบู่โลนึงค่ะ
อันนี้เป็นร้านขายของชำเนาะยี่ห้อเปา ยี่ห้อบริส
แจ๊บแจ๊บ ไม่ใช่แจ๊บนี้ไปเล่น
คือ โอ้ยงูเดี๋ยวตีตารางให้ กระทิงแดง อันนี้เป็นอะไรโรงจำนำไหม โรงจำนำได้
จำนำฝั่งนู้นจำนำ
ฝากถอน
ของ
นักเลงมากอะเนี่ย โอ้ถูกขัน
ฮะ
คอด้วยลวด อ้าวอันนี้ล่ะโรงอะไร ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่บ่งบอก นะครับถึงเรื่องราวสมัยอดีต
มาทางนี้มีของจริงด้วยนะคะ
อันนี้
เฮ้ยที่บ้านหนูยังใช้อันนี้อยู่เลยเนี่ย
ซิงเกอร์เนี่ย
จริง
ซิงเกอร์
ๆเขาแค่ของนะ
นะ
เขาแค่ของจริง
ไป
ที่บ้านยังใช้ได้เหมือนเดิม สั่งได้นะจ๊ะผัดไทยหอยทอดจ้า
กินไหม กินเปล่า
นี่เธอเคยใช้ที่ปั่นมะพร้าวอย่างนั้นป่ะ
เคย
ไข่จริงไข่ปลอมออกมาแตกแต่ของฝั่งนู้น
ใส่จริงเน่าแล้ว นี่ไงกาแฟ กาแฟเย็น เย็นด้วยเอาปะ
เอากาแฟเย็นกัน กาแฟเย็น
แล้วอันนี้ที่กินนี่คืออะไร
ชาเย็น
ชาเย็นเอาชาเย็นแก้วหนึ่ง
เป็นสองแก้วนะคะ
ชาเย็นแก้วหนึ่งกาแฟเย็นแก้วหนึ่ง เป็นอย่างละแก้ว
ค่ะ รวมสองแก้วค่ะ
เนาะชาเย็น อันนี้เป็น เหรียญ1 บาท โอ้ยเขียนบอก ขนมนี่ไงขนมหนึ่งห่อนี่ไง ลองดิ
มันหยดได้จริงไหมเนี่ย นี่เหรียญบาทเหรอ
หมุนครั้งนี้หรือเปล่า
มันเล่นไม่เป็นเลย
เอาดิ
อะไรไม่รู้อ่ะ
คืออะไร
เม็ดมันเป็นเม็ดขนมเยลลี่อ่ะ ไม่มันละลายแล้วอ่ะ
ก็แสดงว่าไม่ได้
เอาแล้วก็เล่นเล่นไหมเธอ
สเต็กโบราณชาวลาวเวียง กล้องไม่โฟกัส เริ่มร้านสเต็กนะครับ
ไอติมไหมคะไอติม
รอล่ำไหมล่ะ อ๋อเป็นน้ำตกน้ำพุ นี่ไม่กาแฟไหม โลสบายคนนายเขา
หอมหน่อย หอมเบาๆมิให้แก้มเจ้า เป็นรอย
นี่เราก็มาเริ่มเปิด ซื้อไปฝากคนที่บ้านได้นะลูกหรือจะเป็นขนมจีนน้ำยาป่าเส้นกาแฟลูก ถึงกลับบ้านเอา ทานอะไรดีจ๊ะ นมสดเฉาก๊วยก็แซ่บจ้า
นี่เป็นทีวี on air
ทำไมต้องเป็น มันคืออะไรอ่ะ
ลูกแก้ว
ไม่ใช่รู้แล้วว่าลูกแก้วอะแล้วมันคือหลุมใส่อะไรจริงๆแล้ว
มึงใส่ลูกแก้ว
ต้องใส่ทำไม
จัดได้เหมือนมากเลยจอขาวดำ ทีวีขาวดำ
อันนั้นอ่ะข้างบนอ่ะที่บ้านยังมีเลย
นี่เป็นพ่อหมอ ภาพยนตร์มันเทปนี่เป็นเทป
เป็นปะ
โอ้จิ๊บจิ๊บดนตรีไทยอ่ะ
อันนี้มันดนตรีไทยที่ไหนอันนี้คือ ไม่
ใช่
สุรพลสมบัติเจริญ
ใช่ไงนั่นไง
นั่งพักกันได้ตรงนี้ในกิ่งก็เปิดหาทองสี
นี่สามล้อ
ร้านบ้านไร่เก่า
สามล้อไม่ย้อย
ป้ายเก่าร้านตัดผมกล้องส่องดูดาวแบบโบราณทองเหลือง
ป๊อกแป๊ก
เครื่องฉายรูปเครื่องฉายภาพหัวโขนหัว ชฎา ลุงคอก แล้วก็นี่มีเป็นของใหม่แต่เหมือนเก่า จะบอกอย่างไรดีกล้อง ไลกาโมเดลกล้องไลกาโมเดล วิทยุวอกกี้ทอกกี้ รถ ปฏิบัติราชการของพระเจ้าอยู่หัวเป็นโมเดลทั้งสามอันนะ ผลิตโดยโรงงานราชตั้งอยู่ชม เปลี่ยนนะครับนุ่มเหนียว บอกไม่ถูกอร่อยแล้วกัน อยู่ใกล้สวนมะนาวโบราณวันนี้สาวสวยครูจ๋า กับสาวสวยน้องโย
เนี่ยโรงลิเกเนี่ย
กำลังทำหน้าที่อยู่ใกล้กัน
ภาพยนตร์
โกโก้โบราณขนมนึ่งหมดหรือยังเชิญนะครับสเต็กเตาอบบนอบล่างอบข้างอบขอบอบรอบอบริม บาร์บีคิว
โอ้ 1 2 3 3ที่ปั่น
พบได้ตามทะเล
แล้วรูนี้เนี่ยดูคันนี้ ไหน ต้องไปใช่ไหม
เด็กชายวินเนอร์ปล่อยนกยูง
เหรอ
ผมเล่นนกยูงกับ
มานี่
เล่นกับไม้
พอแล้ว จิกตาบอดนะ
ใช่ไหม
มันจะไปแย่มันนะ
อะไรเหรอ ลองดูสิ
แม่มันจิกแล้วนะแม่มันไม่กลัวเด็กมันกลัวคนโต
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวส่งแม่ไปจิกเองก่อน
อาหาร
หลักอาหาร
อ๋อยิงเป้าไง อันนี้ยิงเป้า อันนี้คนยิง ยิงทำไมไม่ตรงอ่ะ คนอยู่นู่น
วันนี้หลายๆท่านเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นใครนะครับผมคุ้นเคย ขออนุญาตเชิญอาจารย์นะครับเชิญนะ
ผมอาจารย์แดงกีตาร์จากกรุงเทพก็ได้รับความเมตตาจากคุณสายชนบ้านไร่กาแฟนะครับ ที่ผู้มีจิตเมตตาครับนำชมแล้วก็เป็นกันเองจะมาทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่ออัปโหลดที่ YouTube ก็ขอขอบพระคุณบ้านไร่กาแฟและขอบพระคุณคุณสายชนเมื่อกี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราต้องขอบคุณอาจารย์แดงมากกว่านะครับบุคคล แถวหน้าเหรอฮะ เรียกว่า ผมไม่ทัน เป็นอีก ให้อาจารย์แดงกีตาร์เตรียมก่อนหลายท่านเห็นพบอาจารย์แดงตาม เวทีลำวงหลายคนก็นึกว่าเป็น ใครหนอ ในทุกเวที นึกว่าเป็นเจ้าภาพจัดงานก็ไม่ใช่แต่ไปได้ทุกงาน อันนั้นหมายถึง ความชอบก็ได้คุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่า นึกถึงเด็กๆตอนที่เชียร์ลำวงจนมาเป็น